เอาอย่างนี้กันแล้วกันนะ มันสอดคล้องกับเรื่องเจ๊แมวเนี่ยเมื่อกี้นี้ก่อนจะเข้ารายการเก่งโชคดีนะเก่งดึงเวลาผมช้าไป
ครับเจอ
พักใหญ่พัก
มีข้อมูลอะไรใหม่ครับ
พักใหญ่นะ นี่ มีผู้ใหญ่ส่งมาให้ล่าสุดเลยเก่ง
ครับ
การรถไฟเขาไปฟ้องกับไล่ผู้หญิงอยู่คนหนึ่งนะ
อ่า
ที่ที่เขากระโดงเนี่ยนางอะไรเนี่ย นะครับการรถไฟเขาไปฟ้องขับไล่ฟ้องแบบวันก่อนที่เราพูดกันเนี่ยว่าผู้ว่ารถไฟเขาเซ็นอนุมัติให้ฟ้องขับไล่สองแปลงอ่ะเก่ง
ไม่เกี่ยวกับสองแปลงนี้ใช่ไหม
ไม่เกี่ยวฟ้องเขาฟ้องมาก่อนหน้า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 นี้แล้วแล้วเราไม่รู้
ครับ
นะครับก็เป็นฟ้องทำนองเดียวกันคือฟ้องเพิกถอน และฟ้องขับไล่ผู้ยึดถือครองที่ดินบริเวณเขากระโดง ซึ่ง ศาลบุรีรัมย์เนี่ยนะศาลจังหวัดบุรีรัมย์ก็คือศาลชั้นต้นนะเก่งนะน้องสตางค์ เขาเพิ่งตัดสินเมื่อวันที่หกสิงหา หกแปดที่ผ่านมานี่เอง ตัดสินไวๆนี่เองคดีเนี่ยผมว่ายังไม่มีใครเห็น ผมเอามาอ่านออกรายการนี้ก่อนเลย นะครับ
ครับ
ค่ะ
การรถไฟเป็นโจทก์ฟ้องนางจุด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  ที่ดินสองแปลง ก็ขอให้เพิกถอนโฉนดก็คือศาลพิพากษาแล้วนะเก่งนะคือการรถไฟชนะเอาง่ายๆก็สั่งให้เพิกถอนโฉนดเลขที่หนึ่งสองศูนย์หกหนึ่งสอง และนสสามเลขที่สี่สองสี่ ตำบลเสม็ดอำเภอเมืองบุรีรัมย์ รวมที่ดินทั้งสองแปลงนะเก่งนะ หนึ่งพันกับเก้าสิบสอง
อืม
ตารางเมตร ไปตีเป็นเป็นวาเป็นไร่เอากันแล้วกันนะ
ครับ
สรุปสรุปว่าหนึ่งหนึ่งไอ้สองแปลงเนี้ยที่ศาลเขาสั่งให้เพิกเอ่อเพิกถอนเนี่ยเมื่อวันที่เนี่ย สิงหาที่ผ่านมาเนี่ย หนึ่งพันเก้าสิบสอง ตารางเมตร รถไฟชนะศาลชั้นต้น แล้วก็อะไรรู้ไหม เข้าใจว่าผมอ่านคร่าวๆนะไวๆเนี่ยไอ้ที่สองแปลงเนี่ยเขาคงทำเป็นผู้หอพักเก่ง คงทำเป็นหอพักกัน เขาให้รื้อถอนตั้งแต่ ศาลมีคำพิพากษาก็คือเมื่อวันที่หกสิงหา ในระหว่างที่ศาลสั่งแล้วเนี่ยให้รื้อถอนแล้วเนี่ยนะเก่งนะ
ครับ
เขาให้ชดใช้เงินกับการรถไฟเนี่ย เดือนละเท่าไหร่รู้ไหม สามร้อยเอ่อสามพัน สามพันสองร้อยยี่สิบสี่บาท
ครับ
เขาตีมูลค่ายังไงเก่ง เขาตีเป็นที่ในเชิงพาณิชย์ คุณไปบุกรุกแล้วปลูกสร้าง น่าจะเป็นหอพักกันนะอย่างที่ผมพูดเนี่ย
อืม
การรถไฟเขาคิดค่าเช่าเนี่ย ตามเรทของไอ้ทางราชการอะไรของเขาเนี่ยนะ ตารางเมตรละสี่สิบบาทต่อปีเก่ง ไอ้สองแปลงเนี่ยสองแปลงรวมว่าพันพันกับเก้าสิบสองตารางเมตรเนี่ย
ครับ
เขาตีว่าเป็นค่าเสียหายที่คุณต้องจ่ายให้การรถไฟเนี่ยตกปีละ สามหมื่นแปดพันหกร้อยแปดสิบแปด บาท
ครับ
ก็หารสิบสองเดือนก็เป็นเนี่ยเหลือเนี่ยที่ผมพูดเนี่ย สามพันสองร้อยยี่สิบสี่ บาทนี่แหละ นี่คือศาลชั้นต้นตัดสินแล้วนะ
อืม
เนี่ย วันที่หกสิงหาหกแปด ไวๆนี่เองเก่ง คุณแพ้แล้วนะแปลงหนึ่งนี่เนี่ยคุณอยากให้ฟ้องขับไล่กันดีนักออกดีๆไม่ออก
ครับ
ฟ้องแล้วระหว่างรื้อถอน คุณต้องจ่ายให้การรถไฟเขาด้วย สองแปลงเนี่ยพันเก้าสิบสองตารางเมตรเนี่ยต้องจ่ายให้การรถไฟเขาปีละ สามหมื่นแปดพันหกร้อยแปดสิบแปด บาทเก่ง
ครับ
แพ้ไปหนึ่งแพ้ไปหนึ่งรายและสองแปลงเพิกถอนโฉนดด้วย เพิกถอนนสสามด้วย
อืม
ที่ตำบลเสม็ดอำเภอเมืองบุรีรัมย์ ดังนั้นไอ้ใครที่อยากเรียกร้องนักว่าเอ้ยฟ้องรายแปลง ใคร พูดมั่วๆนะพูด อะไรก็แล้วแต่ การรถไฟ เอ่อไม่ใช่ บุกรุกเอ่อไม่ใช่ชาวบ้านลุกที่รถไฟนะรถไฟลุกที่ชาวบ้าน คุณรอไปกันแล้วกัน
ครับ
ใครพูดแบบนี้ เตรียมตัวกันแล้วกันผมว่ากว่าจะรื้อถอนเนี่ยใครที่ลุกที่เยอะๆสามสิบสี่สิบไร่ห้าสิบไร่นะ แล้วก็คิดตารางเมตรละสี่สิบบาทต่อปีนะ คุณอ่วมอรไทยกันแล้วกันผมบอกแค่นี้
อืม
ยายยายคนนี้โดนไปแล้วเนี่ยปีละสามหมื่นแปดเนี่ยระหว่างรื้อถอนเนี่ย
ครับ
แต่ว่าเนี่ยเขาเริ่มตั้งแต่วันที่หกสิงหาหกแปดเนี่ยเริ่มรื้อคุณก็ต้องเริ่มจ่ายแล้วเดือนหนึ่ง สามพันเนี่ยสามพันกว่าบาทเนี่ย
อืม
จนกว่าจะรื้อถอนเสร็จเรียบร้อยเก่ง เนี่ย
เขาเขาให้รื้อเขาไม่ให้เช่าต่อด้วยนะ
ไม่ให้เขาให้รื้อออกไปก่อนไง
ครับ
ก็พูดดีๆนะเขาบอกว่าฟ้องขับไล่ก็คือคุณต้องรื้อถอนนะ เนี่ย แล้วเขาคิดอัตรา ศาลก็บอกว่าการรถไฟคิดคิดค่าเช่าตามเรทของทางราชการอยู่แล้วก็เป็นค่าเช่ารถไฟเนี่ย
ครับ
ที่ในเชิงพาณิชย์เนี่ย สี่สิบบาทต่อปีอ่ะตารางเมตรละสี่สิบบาทต่อปี เออเนี่ย เนี่ยไม่ต่ำกว่านะอาจจะแพงกว่านั้นก็ได้นะเก่งนะ
อืม
เขาหมายว่าสี่สิบบาทต่อตารางเมตรต่อปีเนี่ยคือเรทขั้นต่ำของการรถไฟเขา อันนี้ที่ในเชิงพาณิชย์แต่ที่ในการเกษตรหรือว่าที่อยู่อาศัยมันอาจจะไม่ถึงก็ได้นะเก่งนะ
ครับ
แต่เนี่ย ออกมาแล้วเนี่ยเพิ่งส่งมาสดๆร้อนๆเลย ผมยังอ่านไม่จบเลยเอ้ย ทีมงานเก่งโทรมาหาผมแล้วผมก็เลยอ่านคร่าวๆว่าโดนแล้วสองแปลงนั้นเนี่ยยายคนเนี้ย แพ้การรถไฟที่ศาลชั้นต้นที่บุรีรัมย์นะคุณไปอุทธรณ์เถอะยังไงคุณก็แพ้
ครับ
ผมถึงบอกว่าเขาตัดสิน ห้าพัน ห้าพัน กับแปดสิบสามไร่เนี่ยเป็นกรอบไว้อยู่แล้วใครที่จะมาอยู่แปลงนี้ยังไม่โดนฟ้อง ก็ตามเนี่ยกรมที่ดินเนี่ยควรจะเพิกถอนโฉนดไม่ใช่ไปเล่นแง่เล่นมุมเฮ้ย ยังไม่โดนฟ้องมันโดนฟ้องแค่สามสิบห้ารายเอง เอาเถอะ ผมภาวนาให้คุณสู้กับการรถไฟไปกันแล้วกัน ผมเอามาอ่านนี่เป็นตัวอย่างแรกกันแล้วกันเอางี้ดีกว่าผมว่ายังไม่มีใครเห็นเอกสารนี้
ครับ
ผู้ใหญ่เพิ่งส่งมาให้ผมสดๆเลยแล้วมันเพิ่งตัดสินเนี่ยหกสิงหาหกแปดนี่เอง แพ้ไปแล้วที่ศาลบุรีรัมย์ ฟ้องเพิกถอนฟ้องขับไล่เขาเพิกถอนโฉนดด้วยเพิกถอนนสสามกนสสามด้วยมีเลขที่เศษสามที่ตำบลเสม็ด ดังนั้น ใครที่คิดว่าการรถไฟเขามั่วๆเอาเอกสารเท็จเอาเอกสารปลอมมาร้องศาลใครที่ไปพูดส่งเดชว่า รถไฟลุกที่ชาวบ้าน
อืม
ขอให้โชคดี นะครับเดี๋ยวผมจะส่งไอ้ไอ้ไฟล์เนี่ยให้เก่งอ่านรายละเอียด
ครับ
นะครับ เป็นคำสั่งศาลมาเลยวันที่หกสิงหาหกแปดนี่เองศาลจังหวัดบุรีรัมย์ศาลชั้นต้นแค่ศาลชั้นต้นก็แพ้แล้วไอ้หนูเอ้ย
มัน มันมีคือตอนนี้มันมีข่าวมาว่าทางทีมทนายอีกฝั่งหนึ่งเนี่ยเขาพยายามจะสู้ในประเด็นมีการใช้เอกสารปลอมแล้วก็เบิกความเท็จในศาลเกี่ยวกับเรื่องคดีเขากระโดงมันมันจะมีช่องในการสู้คดีแบบนี้ได้ไหม
ก็ว่าของเขาไป ก็ว่าของเขาไปก็เนี่ยตั้งแต่ศาลชั้นต้นบ้านคุณก็แพ้แล้วอะ
ครับ
แพ้การรถไฟกันแล้วอะผมถึงบอกกันเรื่องที่ดินเนี่ยเก่งน้องสตางค์มันไม่มีอะไรมากเลยมันมีแค่หนึ่งคือภาพถ่ายทางอากาศ ใคร อยู่ทำกินมาเมื่อไหร่ เขาดูภาพไอ้ที่เขาชนะไปแล้วเนี่ยรถไฟเขาชนะเนี่ยเขาดูอะไรอะเขาดูภาพถ่ายทางอากาศสองสี่ เดี๋ยวนะ สองสี่เจ็ดกว่ากว่าเจ็ดสองหรืออะไรนี่แหละ ถ้าผมจำไม่ผิดนะผมดูแวบๆเนี่ย เขาดูภาพถ่ายทางอากาศย้อนหลังไปว่าเฮ้ย ที่บริเวณนี้ใครมาทำกินอยู่อาศัยอย่างอย่าง สองดูเอกสารราชการ มันก็แค่นั้นแหละจะไปสู้อะไรด้วยเอกสารปลอมเอกสารจริงอะไร นะ
อืม
ก็สู้กันด้วยเอกสารทางราชการเนี่ย แต่ใครไปปลอมเอกสารมาก็ซวยไปแหละเอาก็แค่นี้แหละ ผมว่าการรถไฟเนี่ยไม่มีเวลาไปปลอมเอกสารแล้วเก่ง
ครับ
เพราะอะไรรู้ไหมการรถไฟเป็นนิติบุคคล ใครเข้ามาเนี่ยมันก็เป็นลูกจ้างเป็นพนักงานการรถไฟเนี่ยเขาจะไปทำเพื่ออะไรเก่งผมถามแค่นี้
อืม
ที่ดินรถไฟเป็นที่ของพนักงานรถไฟเปล่า ผมถามแค่นี้ผมถามเก่งแค่นี้
ไม่ใช่
ที่ดินรถไฟเป็นที่ดินของผู้ว่าการรถไฟเปล่าผมถามแค่นี้
อืมไม่ใช่
เป็น เป็นที่ดินของบอร์ดรถไฟเปล่า เป็นที่ดินของที่ดินรถไฟเป็นที่ดินของรัฐมนตรีคมนาคมเปล่า
ครับ
แล้วเขาจะไปทำปลอมเพื่ออะไรผมผมไม่เข้าใจ ตรรกะแบบเนี้ย
ครับ
เออที่ดินรถไฟเป็นที่ดินของผู้ว่าการรถไฟป่ะ ไม่ใช่เป็นที่ดินของพนักงานขับรถไฟป่ะมันก็ไม่ใช่อีกอ่ะ มาอยู่กันหกสิบก็เกษียณไปแล้วก็จะไปทำปลอมเรื่องทำไมอ่ะ ถูกไหมเก่ง
อืม
ตรรกะแบบเนี้ยคิดว่าเออจะสู้ด้วยหลักฐานปลอมหลักฐานเท็จงั้นเหรอ ก็สู้ไปแต่ว่าเนี่ยมันมีตัวอย่างมาแล้วว่าแพ้ไง ศาลชั้นต้นบุรีรัมย์ตัดสินมาแล้วเนี่ยยกยกสดสดร้อนๆเดี๋ยวผมจะส่งให้คุณ ละเอียดเยอะเลยหลายหน้าเลยมีรายละเอียด
ครับ
ก็ ต้องจ่ายด้วยเนี่ยระหว่างรื้อถอนตั้งแต่วันที่หกสิงหาเนี่ยต้องจ่ายเนี่ย ถ้ารื้อถอนยื้อไปปีก็ต้องจ่ายเขาสามหมื่นแปดให้การรถไฟอ่ะ ก็เชิญตามสะดวกเลย จะมีสนาม อะไรก็ตามอยู่ในนั้นเนี่ยพื้นที่กี่ไร่อ่ะ โอ้โหเยอะนะ เยอะนะ
คือ
ผมปะเจอครับว่า
คุณพยัคฆ์น้อยครับคือตอนตอนนี้โอเคแหละมันมีคดีตัวอย่างมาแล้วว่าไอ้เคสเนี้ยแพ้
ครับ ครับ
แต่คืออีกฝั่งหนึ่งเนี่ยเขาเหมือนว่าเขาจะตั้งเป้าอย่างนี้ว่าถ้าเกิดเขาสู้แล้วแพ้มีการเพิกถอนเนี่ยมันจะต้องจ่ายชดเชยให้ชาวบ้านอย่างนี้แสดงว่าถ้าเกิดเทียบกับเคสนี้มันก็ไม่ต้องชดเชยให้ให้ชาวบ้านหรือว่ามันยังไงฮะ
คือคือถ้ารถไฟเขาฟ้องใครเนี่ยคุณคุณเขาเรียกอะไรก็ผมบอกไงเขาให้ออกไปดีๆคุณไม่ออกแต่ถ้าเขาฟ้องอะไรถ้าแพ้คุณต้องจ่ายแล้วล่ะเก่ง
อืม
เข้าใจไหม
ครับ
นึกนึกภาพดีๆเนี่ย ก็การรถไฟเขาบอกแล้วเขาไม่อยากไปฟ้องขับไล่ชาวบ้านไง แต่ถ้าเขาฟ้องขึ้นมาเนี่ยมันเป็นคดีมันเป็นเสียเงินเสียทองการรถไฟเขาต้องเสียงบประมาณค่าใช้จ่ายในการฟ้องร้องไปศาลไปอะไรเนี่ยมันเป็นคดีเป็นเรื่องงบประมาณการรถไฟเขาเสียหาย ถ้าเขาฟ้องชนะคุณต้องจ่ายนะไม่ว่าจะชาวบ้านหรืออะไรนะถ้าชาวบ้านปลูกบ้านอยู่ในนั้น เขาบอกดีๆแล้วคุณไม่ไป คุณไม่เจรจาเช่ากับเขาซะก่อนแล้วปล่อยให้เขาฟ้องขับไล่เนี่ย ถ้าฟ้องแพ้เนี่ย ก็หมายความว่าคุณต้องรื้อถอนนะเก่งนะ
ครับ
เข้าใจไหม มันมันก็ถึงบอกแล้วเขาไม่เขาถึงไม่อยากฟ้องขับไล่เขาถึงบอกกรมที่ดินเฮ้ย คุณเนี่ยเพิกถอนโฉนดเถอะ เข้าใจไหม
ครับ
ผมก็ยกตัวอย่างกรณีผมแล้วไงมันผมเคยบ้านผมเนี่ยเคยขัดแย้งกับชาวบ้านด้วยกันเนี่ยไม่ต้องไปฟ้องศาล กรมที่ดินเขาสำนักงานที่ดินจังหวัดเนี่ยเขาดูเอกสารที่ดินเนี่ยเฮ้ยไอ้นี่เขาของเขา ที่ดินออกโฉนดผิดไปเขาก็เพิกถอนไปผมไม่เห็นต้องไปฟ้องร้องศาลด้วย กรมที่ดินสำนักงานที่ดินจังหวัดก็เพิกถอนโฉนดคู่กรณีกับบ้านผมไปก็จบแค่นั้นเอง ไอ้นี่การรถไฟเขาก็บอกแล้วเขาบอกทั้งชาวบ้านเขาบอกทั้งกรมที่ดินแล้วไง แต่คุณอยากจะให้เขาฟ้องหมดอ่ะเดี๋ยวเขาฟ้องเนี่ยมันก็มีตัวอย่างมาแล้วเขาฟ้องชนะ คุณรื้อคุณต้องจ่ายนะ เข้าใจไหมเก่ง
ครับ อืม
ถ้าเขาฟ้องทุกแปลงเนี่ยเหลืออีกเก้าร้อยกว่าแปลงถ้าการรถไฟเขาชนะหมดเนี่ยคุณต้องจ่ายเขาทั้งหมดนั่นแหละ ก็เพราะอะไรอ่ะเพราะการรถไฟเขามีต้นทุนไงเนี่ยเขาไปไปฟ้องเนี่ยไปฟ้องที่บุรีรัมย์เนี่ยเขาเขานั่งรถไฟแล้วเขาไม่กินข้าวเหรอทนายความมือกฎหมายอ่ะเขาไม่เบิกค่าเบี้ยเลี้ยงเหรอเก่ง
ครับ
ไปเช้าเย็นกลับมันทันไหมบุรีรัมย์เนี่ยผมถามแค่นี้ขึ้นศาลบ่ายเนี่ยคุณว่ากลับทันไหม ขึ้นเครื่องบินเนี่ยมันต้องจ่ายไหมการรถไฟอ่ะให้ให้ทีมกฎหมายเขาอ่ะ เนี่ยวันนี้ขึ้นที่ศาลชั้นต้นที่บุรีรัมย์มาเก่ง
อืม
ก็ถึงบอกถ้าฟ้องรายแปลงเนี่ยการรถไฟเขามีค่าใช้จ่ายไงเขาก็ไม่อยากทำคุณก็ไปต้อนให้เขาต้องทำแบบนั้นเนี่ยคุณแล้วคุณจะมาโวยวายอะไรแล้วเนี่ยมันมีตัวอย่างมาแล้วเขาแพ้ไงคุณแพ้การรถไฟเขาเนี่ยเนี่ยศาลชั้นต้นบุรีรัมย์ มันก็ผมบอกมันจะมีอะไรซับซ้อนเนี่ยเรื่องที่ดินเนี่ย เขาบอกดีๆคุณไม่ทำไปบอกกรมที่ดินกรมที่ดินก็ลำวงกันอยู่นั่นแหละ ก็ไม่ทำเนี่ยก็เดี๋ยวเขาก็ฟ้องรถไฟก็ฟ้องอีกสองแปลงไงถูกไหมโฉนดสามสี่หกหกกับแปดห้าหกสี่เนี่ย ก็ไอของบ้านใหญ่บุรีรัมย์นั่นแหละเจ็ดไร่กว่าๆกับสามสิบเจ็ดไร่ ฟ้องคราวนี้คุณฟ้องแพ้หรือถอนเมื่อไหร่คุณต้องจ่ายให้การรถไฟเขาแล้ว เก่ง
ครับ
ก็เขาบอกดีๆแล้วไม่ออก ไปบอกกับกรมที่ดินหน่วยงานรัฐด้วยกันให้ช่วยเคลียร์กรมที่ดินก็ลำวงกันไปวันๆถ้าแพ้ขึ้นมาก็ต้องจ่าย ก็แค่นี้ แล้วจะไปบอกกับการรถไฟเอาเอกสารเท็จเอกสารจริง ก็เชิญสู้ไปเนี่ยประเด็นนี้เชิญสู้ไปกันแล้วกัน เชิญสู้ไปกันแล้วกันผมพูดแค่นี้
ครับ มี
เออเมื่อ
เชิญเชิญครับ
ครับ
เชิญครับ
ก็อย่างที่ผมบอกอะมันคิดได้ไงว่าคิดว่ารถไฟไปลุกที่ชาวบ้าน มันคิดได้ยังไงผมไม่เข้าใจนะ เออมันคิดได้ยังไงไม่รู้ผมก็ไม่เข้าใจจริงครับผมอ่าต่อ
อ่ะคืออย่างนี้ เมื่อวานที่มาเปิดประเด็นไว้ว่าผู้ว่าการรถไฟลาออก คือว่าท่านวีริศ อัมระบาลเนี่ย
ครับ
เอ่อ หลายคนเป็นห่วงว่า หลังจากนี้ชะตากรรมท่านจะเป็นยังไง หรือว่าท่านก็ ไปสบายของท่านแล้วก็คือว่าไม่ต้องอยู่ในวงจร
คือคือคืออย่างนี้เก่งคือ คือลาออกเนี่ยเขาเนี่ยยื่นตั้งแต่ประชุมบอร์ดเมื่ออาทิตย์ที่แล้วแล้วไง
ครับ
แต่นี่ไอ้การลาออกเนี่ยผมไม่รู้ว่าผู้บังคับบัญชาเขายับยั้งระงับยับยั้งหรือเปล่าผู้บังคับบัญชาเขาใครอ่ะรัฐมนตรีคมนาคมไง
อ่ะ คุณพิพัฒน์
เออไม่รู้ใครเขาให้ใครกำกับก็คงคุณพิพัฒน์ใช่ไหมกำกับการรถไฟเนี่ย คือคือเขายื่นเนี่ยก็มีเวลาเท่าไหร่แหละสามสิบวันไง เขาไม่ได้ออกยื่นปั๊บออกพรุ่งนี้มะรืนนี่เก่ง
ครับ
ก็ไม่รู้ว่าเขาระงับยับยั้งหรือเปล่าเขาให้พิจารณาใหม่หรือเปล่าแต่เขายื่นแล้วไง
มัน มันจะยิ่งทำให้ขวัญเสียไหมครับ หมายถึงว่าการรถไฟก็ต้องไปฟ้องที่เขากระโดงด้วย ทางผู้ว่าลาออกด้วย ลูกน้องอย่างนี้ขวัญหนีดีฝ่อไหมครับ
ก็ไม่รู้แหละแต่ไอ้สองแปลงที่ผู้ว่าเขาสั่งไปแล้วเนี่ยต้องฟ้องไง ไอ้โฉนดที่เราพูดกันเนี่ยสามสี่หกหก กับแปดห้าสี่สี่เนี่ยก็ถือว่าเขาสั่งแล้วฝ่ายกฎหมายของรถไฟเนี่ย นะ ฝ่ายกฎหมายรถไฟเนี่ยก็ต้องไปฟ้องเอาเขาเรียกอะไรสำเนี่ยสำนักงานอาณาบาลเนี่ยโหชื่อจำยากนะก็คือเนี่ยแหละ ให้สำนักงานอนาบาลของการรถไฟเนี่ยไปฟ้องสองแปลงเนี่ย นะบริเวณแยกเขากระโดงเนี่ยอย่างที่เราพูดเนี่ยไอ้ของบ้านใหญ่บุรีรัมย์เขาอ่ะสองแปลงเนี่ยเจ็ดไร่กว่ากับสามสิบเจ็ดไร่กว่าก็ไปฟ้อง ใครไม่ฟ้องใครมายกเลิกคำสั่งผู้ว่าวีริศนะคุณก็เจอหนึ่งห้าเจ็ดอีกแก
อืม
ก็ตามรอยเนี่ยอย่างที่ผมพูดเนี่ยไอ้คำสั่งพิพากษาเมื่อวันที่หกสิงหานี่แหละก็ฟ้องแนวเดียวนี่เก่ง ก็เข้าสู่กระบวนการเนี่ยก็คุณอยากให้การรถไฟก็ฟ้องไง ผมว่าผมว่ามันจะไปแนวนี้หมดแหละอ้าวอยากให้การรถไฟฟ้องนักไปเลยฟ้องให้หมดเลย
ครับอย่างนี้เดี๋ยวเขาก็โดนข้อหารังแกชาวบ้านหรือเปล่าครับ
อยากดึก ก็ก็เขาไม่อยากรังแกคุณก็ผมบอกแล้วไงคุณไปต้อนให้เขาต้องรังแกไงแล้วเขาถ้าไม่ทำมันก็หนึ่งห้าเจ็ดอะเก่ง
ครับ อืม
เพราะว่าชาวบ้านมันเอาแล้วเอาไปทำประโยชน์อย่างเงี้ยเอาไปทำหอพักห้องเช่าอย่างเงี้ยเก่ง ไปปลูกพืชผักอยู่อาศัยที่ไหนล่ะ ไปทำห้องพักอ่ะเก่ง
ครับ
ที่มันติดที่มันติดถนนหลักด้วยอ่ะเนี่ย ไปทำหอพักเขาในบรรยายฟ้องเนี่ยเขา คิดมาหมดแล้วว่าคุณคุณคุณทำหอพักแล้ว และได้รับ รายได้เดือนเท่าไหร่เนี่ย เมื่อกี้เนี่ยผมดูผ่านๆเนี่ยผิวเผินเนี่ย คุณเอาที่ตรงเนี้ยที่รถไฟเนี่ยไปสร้างหอพัก ให้คนเช่า ชัดเจนเปล่า
ครับ
เออแล้วอย่างนี้ใครกันรังแกใครล่ะก็เขาบอกให้คุณออกแล้วคุณไม่ออกบอกให้กรมที่ดินเพิกถอนอ้าวก็ไม่เพิกถอน อยากจะให้เขาฟ้องทุกแปลงเนี่ยเก้าร้อยกว่าแปลงเขาก็ต้องเนี่ย
ครับ
เขาก็เลยจัด สองแปลงหลักนี่ก่อนกล่องดวงใจเลย
ครับ
แพ้ทุกแปลงนั่นแหละ คุณจะไปเอาทนายเทวดาที่ไหนมาแหละผมยืนยันเลยคุณแพ้ทุกแปลงนั่นแหละ
อืม
ก็เนี่ยแนวมันออกมาอย่างนี้แล้วอ่ะ ก็ผมบอกเลยว่าศาล ชั้นต้นศาลอุทธรณ์เขาตัดสินไปแล้วว่า ห้าพันแปดสิบสาม ไร่แปดสิบตารางวานี่ลงละเอียดมาถึงตารางวาเป็นของรถไฟแล้วคุณยังมาตะแบงว่าเฮ้ย อะไรอ่ะ ขับไล่ฟ้องกันมีพิพาทกันแค่สามสิบห้ารายอีกอีกอีกเก้าร้อยกว่ารายไม่ใช่ที่รถไฟเหรอ เออมันตรรกะยังไงของมันเนี่ย ก็หาเรื่องให้รถไฟเขาฟ้อง
อืม
แล้วฟ้องไม่ได้ฟ้องคุณจ่ายค่ารื้อถอนด้วยแล้วก็ต้องจ่ายให้รถไฟเขาด้วยเนี่ย ถ้าเป็นที่พาณิชย์ก็ตารางเมตรละสี่สิบบาทต่อปีนะเตรียมเงินไว้ด้วย เอาเถอะคุณอยากจะขึ้นศาลก็ ว่าคุณไปเถอะ ผู้ว่ารถไฟเขาพูดกับผมนะเขาไม่อยากไปไปต้องเสียเวลาไปขึ้นศาลนะ
คนนี้นะคนที่เพิ่งลาออกไปนี่นะ
เออวีริศเนี่ยเขาพูดกับผมว่าเขาก็ไม่อยากไปฟ้องขับไล่ประชาชนหรอก และอย่างหนึ่งประเด็นสำคัญคือมันเสียเงินเสียทองเสียงบประมาณของรถไฟเจ้าหน้าที่ไปบุรีรัมย์ก็ต้อง เบี้ยเลี้ยงเบี้ยเลี้ยงถูกไหมล่ะค่ารถค่าเดินทางค่าเครื่องบินถูกไหมล่ะ
ครับ
เขาก็อยากจะให้กรมที่ดินเนี่ยเพิกถอนโฉนดเสียแล้วสุดท้ายมันเพิกถอนไหมเนี่ย แปลงที่ผมอ่านเนี่ยก็เพิกถอนอยู่ดีอะเก่ง
ครับ
ไม่ใช่ไม่ใช่รื้อแล้วจบนะ ต้องเพิกถอนเมื่อเพิกถอนแล้วมันไงที่ดินมันก็กลับมาสภาพเป็นของรถไฟอยู่เหมือนเดิม เพิกถอนทั้งนสสามเลขที่เนี่ยสี่สองสี่เพิกถอนโฉนดหนึ่งสองศูนย์หกหนึ่งสองตำบลเสม็ดอำเภอเมืองบุรีรัมย์
อืม
เนื้อที่เนื้อที่รวม หนึ่งพัน เก้าสิบสอง ตารางเมตร ไปแปลงเอากันแล้วกันเป็นกี่วากี่ไร่
อืม ทำไมมันเป็นแจ็คพอตแปลงนี้ที่เขาไปฟ้องศาลก่อนพอพอจะมีข้อมูลไหมครับ
เราไม่รู้เวลาเวลาเขาไปฟ้องกันเมื่อไหร่ไงมันคงไม่เร็วขนาดนั้นเราเก็บผมว่าเป็นปีมั้ง
อ่าใช่
อันนี้อันนี้ผมสรุปเอานะแต่ว่าเขาศาลชั้นต้นที่บุรีรัมย์เพิ่งตัดสินเมื่อหกสิงหาที่ผ่านมานี่เอง
ครับ อืม
เนี่ยไวๆนี่เองเนี่ยผมว่ายังไม่มีใครเห็นหรอก
ครับ
มีมีผู้ใหญ่เพิ่งส่งมาเมื่อกี้เนี่ยเนี่ยก็ถือว่าโชคดีที่เก่งโทรหาผมช้างนะเข้ารายการช้าง
ครับ
ผมผมก็เลยได้อ่านคร่าวๆก็เลยมีตัวอย่างว่าทนายคุณจะคิดว่าเอกสารจริงเอกสารปลอมเอกสารเถื่อนคุณคิดไปเถอะคุณคิดได้ แต่ว่ามันมีตัวอย่างแพ้แล้วเนี่ยแล้วผมเชื่อว่าไอ้ที่สองแปลงที่วีริศเขาไฟเขียวให้ ไอ้สำนักงานอาณาบาลฟ้องเนี่ยสามสี่หกหกกับแปดห้าหกสี่เนี่ยแพ้อยู่ดีนั่นแหละ มันไม่มีอะไรสลับซับซ้อนหรอกเรื่องที่ดิน
อืม
ไอ้คนที่ไม่ไม่เคยไปสำนักงานที่ดินมันก็ไม่รู้เรื่องรู้ราวไง ต้องฟ้องต้องต้องให้ต้องผ่านศาลฟ้องเอ้ยจะไปไล่เขาได้ยังไงเอาเถอะ
ครับ
อยากขึ้นลงขึ้นศาลก็ตามสบายแล้วชาวบ้านเนี่ยผมถามตรงๆอ่ะมีมีเงินค่าทนายไหมไปสู้กับรถไฟเนี่ย เขาถึงไม่เลยอยากรังแกไงล่ะ
ครับ
คุณมาศาลเนี่ยชาวบ้านมันรู้เรื่องไหมเนี่ยผมถามตรงๆอ่ะ ให้ไอ้เนี่ยไอ้เจ้าของหอพักนี่ก็เถอะคุณต้องจ้างทนายไหมคุณมาเองได้ไหมศาลเนี่ย ก็หาเรื่องไง ต้องบอกว่าเอาชาวบ้านมาเป็นโล่ไงโล่มนุษย์ต้องบอกอย่างนี้ไงเก่ง
อืม
ผมถามว่าเก้าร้อยกว่าแปลงเนี่ยมันมีปัญญาหาทนายไหมเนี่ย เสียตังค์ผมว่าเสียค่าทนายมากกว่าเสียให้การรถไฟนะเนี่ยเก่ง
ครับ
ถ้าสู้กันเป็นปีเนี่ยนะ ผมมั่นใจนะเพราะเผลอเนี่ย แต่ละแปลงเนี่ยถ้าสู้กันเป็นปีนะมันเสียค่าทนายมากกว่าเสียเงินให้รถไฟอีกเนี่ย เสียค่ารถไฟเนี่ยสามหมื่นแปดพันกว่าบาทเนี่ยต่อปีนะเพราะเผลอค่าทนายมันมากกว่านี้อีก ไปสำนักงานเอ้ยไปศาลไปศาลไปศาลกี่รอบล่ะ ก็บอกว่าหาเรื่องไง ตกเป็นเหยื่อของไอ้พวกนักการเมืองในพื้นที่ไง
อืม
ก็เนี่ยมีตัวอย่างมาแล้วก็ขอให้โชคดีกันแล้วกันใครที่คิดว่ารถไฟเขาใช้เอกสารปลอมมาสู้คดีอ่ะก็ก็เชิญตามสะดวกเถอะครับท่าน
ครับ
ใครที่คิดว่ารถไฟไปลุกที่ชาวบ้านก็ขอให้คิดไปเถอะครับท่าน แต่ผมว่าคุณแพ้ทุกคดีแหละ ผมมั่นใจ นะครับ
มัน มันมันจะเป็นมหากาพย์หรือเปล่าเพราะว่าพอฟ้องมันต้องสู้กันสามศาลคุณยักษ์น้อยสิบปีจะจบไหมเนี่ย
โอ้โหจะนี่ถ้าคุณไปอุทธรณ์คุณจ่ายเท่าไหร่วะเนี่ยเก่งผมถามแค่เนี้ย
เขาน่าจะสู้สู้ทุกทางนะครับผมว่า
โอ้ โอ้ยตาย ตายเนี่ยสามหมื่นแปดคุณจะยอมจ่ายเลยเนี่ยสู้กี่ปีเนี่ยหรือสุดท้ายแล้วรื้อด้วยแล้วต้องจ่ายด้วยคุณยอมไหมล่ะ
ครับ
เนี่ยถ้าเป็นผมเนี่ยผมเป็นญาติผมผมบอกให้หมอบตั้งแต่ศาลชั้นต้นแล้วเก่ง
อืม
ก็ไม่รู้นะ ถ้าคุณคิดดูถ้าคุณสู้ไปแล้วคุณคุณจะทำไงคุณรื้อไม่รื้อใช่ไหมเนี่ย ไม่รื้อใช่ไหมเขาก็บอกเนี่ยเขาก็บังคับเนี่ยคุณต้องเริ่มดำเนินการรื้อตั้งแต่หกสิงหาหกแปดคุณจะอุทธรณ์อีกเหรอ
ครับ
คุณคิดว่าอุทธรณ์คุณชนะอีกเหรอ เดี๋ยว ให้ใครไปติดต่อเนี่ยเดี๋ยวผมจะให้ชื่อไปที่แพ้แพ้รถไฟบอกให้คุณสู้ต่อนะอุทธรณ์ต่อนะบอกว่าเก่งเขาแนะนำมาให้สู้ต่อให้ครบสามศาล
ครับ <laughs>
<laughs> เอาไหมเอาไหม เออบอกให้สู้ต่อแต่ถ้าเป็นญาติผมผมแนะนำให้หมอบเถอะ
ครับ
เนี่ยกรณีเนี้ย จ่ายเถอะแล้วก็รีบรื้อออกไปไม่งั้นจะ เดือนละสามพันกว่าสามพันกว่าที่มันคงไม่เยอะหรอกเนี่ยพันคงไม่ไม่รู้กี่ไร่นะผมไม่ไม่ได้
ไม่ไม่ไม่ ไม่
ไม่ได้
คำนวณสตางค์คำนวณเรียบร้อยแล้วครับอ่ะสตางค์บอกหน่อยกี่ไร่
หนึ่งไร่เท่ากับ หนึ่งพันหกร้อย ตารางเมตรค่ะ ดังนั้นหนึ่งพัน
เออ
ตารางเมตร ก็จะเท่ากับ ศูนย์จุดหกสองห้า ไร่ค่ะ
เออไม่ไม่ไม่ได้เยอะแหละ
สองงานสองงาน
เออเนี่ยทำหอพักหน่อยๆเนี่ยมันคงที่ผมว่าที่เขาคงสวยพอสมควรในติดถนนหลักอะแถวเนี้ยนะมันก็ทำหอพักทำอะไรพอได้แหละ
ครับ
นะครับก็เนี่ยเขาสั่งให้ชดใช้แล้วเนี่ย
แต่ก็ถือว่าเป็นคดีตัวอย่างนะนำร่องมาก่อน
เขาตี เออ ก็ถึงบอกกันเอาเหอะท่านทนายทั้งหลายท่านก็เตรียมรับงานไอ้เก้าร้อยกว่าแปลงก่อนแล้วกัน
อืม
แพ้ทุกแปลงนั่นแหละชาวบ้านเอ๋ย นะครับเราก็ต้องเข้าใจนะว่าเราเราได้มาโดยไม่ชอบมันที่หลวงอ่ะที่หลวงก็คือที่หลวงอ่ะผมไม่ได้ไปอะไรนะ
ครับ
คนคนที่ไม่มีที่ก็ไม่มีที่อ่ะแต่ว่า <coughs> วันหนึ่งอ่ะรัฐบาลเนี่ยเขายังไงอ่ะเขาก็จัดสรรที่ให้อ่ะที่ทำกินที่อะไรแต่ไม่ใช่ไปบุกรุกที่หลวง ที่รถไฟ นะครับแล้วก็เนี่ยเขาไอ้นักการเมือง ครอบครัวนักการเมืองก็เอาไอ้ไอ้ชาวบ้านมาเป็นโล่กันภัยหรือเปล่าผมไม่รู้นะเป็นโล่มนุษย์หรือเปล่าอ้างชาวบ้านหรือเปล่า
ครับ
นะครับอ้างชาวบ้านอ้างรถไฟใช้เอกสารปลอมเอกสารเท็จ ได้มีตัวอย่างแล้วไงก็ขอให้โชคดีแต่ผมว่าการรถไฟเนี่ยเมื่อกี้เก่งถามเขาจะเสียขวัญไหมผู้ว่าลาออกไม่หรอกเขาก็ต้องทำตามหน้าที่เขาอะ ใครมาก็ต้องทำ
ครับ
ฟ้องรายแปลงเนี่ยนะ ก็อยากให้ฟ้องรายแปลงการรถไฟเนี่ยเขาถือว่าเขาเนี่ยพยายามประนีประนอมที่สุดแล้วนะเขาเดินไปหากรมที่ดินเนี่ยเขาคุยกับกรมที่ดินแล้วกรมที่ดินยื้อมาเนี่ยยังอุตส่าห์มาตั้งโต๊ะแถลงอีกเพิกถอนแล้วสามสิบห้าราย ที่เหลือรอศาลปกครองสูงสุด ก็ ว่ากันไป นะครับสุดท้ายแล้วกรมที่ดินคุณก็ต้องเพิกถอนอยู่ดีแหละ
ครับ
นะ การรถไฟถือว่าเขาทำหน้าที่ของเขาแล้วนะ เขาก็กลัวหนึ่งห้าเจ็ดนะถ้าเขาไม่ทำอะไรเลยเนี่ย เขาก็ไปบอกที่ดินว่าเนี่ยคุณช่วยเพิกถอนเถอะไอ้โฉนดต่างๆนานาเนี่ยไม่ใช่ว่าแค่สามสิบห้ารายหรอก ทั้งหมดนั่นแหละมันอยู่บนที่รถไฟเขาทับซ้อน กรมที่ดินก็เพิกถอนโฉนดไปดิ ไม่เอาอยากจะให้ฟ้องขับไล่ก็ฟ้องขับไล่มันก็ต้องจบแบบนี้แหละ ต้องจ่ายด้วย
ครับ
สนามอะไรก็ตามเนี่ยก็ต้องรื้อออก ต้องรื้อออกนะ ถ้าถึงขั้นตอนนั้นต้องรื้อแล้วนะเนี่ยผมยืนยันนะเนี่ย บยอมหมอบแต่แรกจะไม่ได้ ไม่ต้องจ่ายไง แต่ถ้ารื้อออก
อืม
ก็บอกแล้วก็ต้องจ่ายไงกว่าจะรื้อจบต้องจ่ายไง หรือจะไปทำอีเล่นแร่แปรธาตุยังไงผมไม่รู้นะแต่เนี่ยกรณีอย่างเงี้ยมันมีแล้วเนี่ยหอพักเนี่ยคุณต้องรื้อถอนออกอ่ะ
ครับ
จะให้การรถไฟเข้าไปยังไงจะเช่าที่เหรอหรือยังไงก็ศาลตัดสินมาแล้วเนี่ย พอถึงขั้นตอนขับไล่เนี่ยมันเป็นอย่างนี้ต้องรื้อถอนเนี่ยมันต้องมันต้องรื้อถอนออกไปอ่ะนะ ไปสู่กระบวนการนั้นแหละ มันก็ต้องไปอย่างนั้นเนี่ยเพิกถอนและฟ้องขับไล่ขับไล่คือคุณต้องออกจากพื้นที่แล้วอ่ะ มันไม่ประนีประนอมให้เช่ากันแล้วนะขอทำขอทำหอพักต่อไปมันไม่ใช่อย่างนั้นแล้วนะ ถ้าถึงขั้นตอนฟ้องขับไล่เนี่ยเก่ง เออ ครับผม
อ่ะ ก็อ่ะเวลาหมดอีกแล้ววันนี้ คุณเพียงน้อยเดี๋ยวเดี๋ยวพรุ่งนี้มาคุยกันต่อนะครับวันนี้ขอบคุณมากสวัสดีครับ
ค่ะ
ครับ
สวัสดีค่ะ
ครับสวัสดีครับ